ช่วงรักเลือกได้
จะทำยังไงกับผู้หญิงที่ชอบแย่งแฟนคนอื่น
รักเลือกได้คืนนี้ เน้นกันที่เรื่องของสาวๆ โดยเฉพาะเลยล่ะค่ะ ทั้งเรื่องประจำเดือนสีคล้ำ สาเหตุและวิธีป้องกันมะเร็งปากมดลูก รวมถึงเรื่องความรักแซ่บๆ จะทำยังไงกับผู้หญิงที่ชอบแย่งแฟนคนอื่น ไปชมกันเลยค่ะ
ประจำเดือนมีสีคล้ำและมาน้อยจะเป็นอันตรายไหมคะ
ประจำเดือนคืออะไร หลายต่อหลายคนก็เข้าใจผิดเรื่องโน้นเรื่องนี้เกี่ยวกับประจำเดือนมากมาย ประจำเดือนก็คือเลือดซึ่งออกมาเป็นรอบๆจากนะครับโพรงมดลูกของผู้หญิงผ่านช่องคลอดแล้วออกมาภายนอก แล้วไอ้เลือดประจำเดือนมาจากไหนล่ะ เราต้องรู้ว่าในวงจรของผู้หญิงเนี่ยแต่ละเดือนแต่ละเดือนเนี่ยจะมีการตกไข่ เวลามีการตกไข่ก็จะมีฮอร์โมนเอสโตรเจนกับฮอร์โมนโปรเจสเตอโรนสองตัวใช่ไหมครูคงเคยสอนแล้วใช่ไหมครับ ฮอร์โมนของตกไข่ผู้หญิงนี่จะทำให้เยื่อบุโพรงมดลูกค่อยๆหนาขึ้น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  เมื่อหนาขึ้นได้ระดับหนึ่งเนี่ยนะครับ แล้วไม่ได้มีการปฏิสนธิหรือตั้งท้อง มันจะหลุดลอกออกมา เวลาเยื่อบุโพรงมดลูกที่หลุดลอกมาเป็นรอบเดือนนั้นเนี่ยมันก็จะต้องมีเลือดออกตามมา เพราะว่าเวลาผนังมดลูกมันเจริญต้องมีเส้นเลือดไปเลี้ยงใช่ไหมครับ เวลาลอกออกมาเส้นเลือดที่ขาดเนี่ยมันก็มีเลือดออกมา แต่ร่างกายเราเลือดมันก็หยุดเองได้ นั้นเลือดประจำเดือนปกติจึงออกมาเป็นสีแดง ถ้าออกมามากก็จะกลายเป็นก้อนๆ แต่ถ้าเกิดว่านะครับออกมากกว่านั้นมันก็จะไหลพลักๆ แต่พวกที่เป็นสีคล้ำๆเป็นเพราะอะไรครับ เป็นเพราะถ้ามันค้างอยู่ในโพรงมดลูก หรือออกมาในช่องคลอดแล้วออกได้ไม่ค่อยดี มันก็จะเป็นสีคล้ำๆ ซึ่งก็ไม่ได้บอกว่าเป็นโรคอะไร เข้าใจไหมจ๊ะ อ้าวนี่เอง
เวลาเป็นประจำเดือนแล้วกินยาแก้ปวดบ่อยอันตรายไหมคะ
เอ่อกินยาแก้ปวดอะไรจ๊ะ มันมียาปวดหลายชนิด
พอนสแตน
พอนสแตน โอเค ตะกี้จำได้ไหมอธิบายประจำเดือนว่าไง เกิดจากเยื่อบุโพรงมดลูกมันหลุดลอกมาแล้วมีเลือดใช่ไหมครับ เพราะฉะนั้นเวลาที่เยื่อบุโพรงมดลูกมันหลุดลอกออกมาแล้วมีเลือดออก ร่างกายเราต้องห้ามเลือดไหม เวลาห้ามเลือดก็คือมดลูกมันจะบีบตัวให้หยุด เวลามดลูกบีบตัวเนี่ยมันจะทำให้กล้ามเนื้อขาดออกซิเจน เวลากล้ามเนื้อขาดออกซิเจนมันจะเกิดอาการปวด พอนสแตนไปทำอะไร พอนสแตนไปทำให้สารซึ่งทำให้กล้ามเนื้อบีบตัวนั้นมันออกมาน้อยลงหน่อย มันก็ปวดน้อยลงไป ก็แค่นั้นเอง งั้นถามว่ากินแล้วจะเป็นอะไรไปไหม ไม่เป็นไรหรอก เชิญกินตามสบาย
มะเร็งปากมดลูกจะมีเกิดขึ้นยังไงคะ
น้องๆเคยได้ยินคำว่าวัคซีนกันมะเร็งปากมดลูกไหมครับ เคยได้ยินไหมครับ ใครเคยได้ยินยกมือสิครับ โอเค มีคนเคยได้ยินนะครับ แล้วที่เหลือก็หัด search Google มั่ง ทีนี้ จะอธิบายคำว่ามะเร็งปากมดลูกนะครับ น้องๆลองมโนตามไปนะถ้ามโนตามไม่เจอก็เดี๋ยวก็ search Google แล้วก็เปิดดูว่ารูปเป็นยังไงนะนะครับจากด้านนอกของผู้หญิงนะเข้าไปมันจะมีช่องทางเข้าไป และในก้นมันเนี่ยจะเป็นเหมือนเหมือนมันเนี้ยเหมือนรูปอย่างเงี้ยนะเป็นก้นเป็นเป็นมดลูกตัวมดลูกก็จะต้องมีตัวปากของมันซึ่งอยู่ภายในช่องคลอดซึ่งเป็นที่รอรับตัวสเปิร์มที่จะเข้าไปข้างในและเป็นช่องทางที่ปิดไว้จนกระทั่งเด็กโตแล้วปล่อยออกข้างนอก เพราะฉะนั้นปากมดลูกซึ่งอยู่ข้างในช่องคลอดผู้หญิงเนี่ยมันก็จะเป็นบริเวณที่เจอกับนะครับอวัยวะเพศชายเวลาโดนกระทบกระแทกมีกิจกรรมถูกไหมครับ โอเคแล้วตอนที่ผู้ชายเขาหลั่งน้ำอสุจิไว้น้ำอสุจิมันก็จะต้องไปอยู่บริเวณนั้นไหมอยู่ไหมก็ต้องอยู่บริเวณนั้นถูกไหมครับเพื่อให้เกิดการตั้งครรภ์ถ้าในระหว่างที่มีกิจกรรม ฝ่ายชายมีเชื้อโรคไวรัสชนิดหนึ่งซึ่งเขาเรียกว่า เอช พี วี หรือ Human Papilloma Virus ภาษาไทยเรียกว่าหูดหงอนไก่ ถูกไหมครับซึ่งการมีหูดหงอนไก่นั้นอาจจะไม่มีอาการอะไรเลยก็ได้ไม่อาจจะไม่มีผื่นอาจจะไม่คันแต่ผู้ชายคนนั้นมีแล้วเขาติดไปจากใครบางทีก็ไม่รู้แต่ติดจากการมีเพศสัมพันธ์แน่นอน เวลามีกิจกรรมเชื้อ เอช พี วี นั้นก็จะหล่นอยู่ในช่องคลอดก็จะไปที่ปากมดลูกถ้าโดนไปเรื่อยๆเรื่อยๆเซลล์ปากมดลูกมันจะเกิดการเปลี่ยนแปลงเนื่องจากไวรัสจะเปลี่ยนเซลล์ธรรมดาให้กลายเป็นเซลล์มะเร็งนานเข้านานเข้าก็จึงมีโอกาสที่จะเป็นมะเร็งปากมดลูกได้ ผู้หญิงที่มีปัจจัยเสี่ยงมะเร็งปากมดลูกคือหนึ่งมีเพศสัมพันธ์ตั้งแต่อายุยังน้อย สองมีเพศสัมพันธ์บ่อย สามมีเพศสัมพันธ์กับผู้ชายเขาเรียกมากหน้าไหลตานะครับ ทีนี้ก็มีคำถามว่าเราใช้ถุงยางอนามัยจะคุมได้ไหม ใช้ถุงยางอนามัยก็คุมได้ประมาณสัก แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เหมือนกัน เพราะว่ามันจะมีผิวหนังตรงอื่นซึ่งยังเสียดสีกันได้ สรุปว่าผู้หญิงทุกคนซึ่งผ่านการมีเพศสัมพันธ์นะครับน้องๆต้องไปตรวจเช็คมะเร็งปากมดลูกเป็นประจำทุกปี แต่ในอนาคตเมื่อเราเช็คไวรัสได้อาจจะตรวจทุกสองปีเพราะถ้าเจอระยะเริ่มแรกเนี่ยก็จะมีวิธีการรักษาต่างๆเพื่อไม่ให้มันลุกลามครับมะเร็งปากมดลูกในปัจจุบันไม่ได้อันตรายถ้าไปพบแพทย์ก่อนถามว่ามีอาการอะไรไหม ถ้ารอจนมีอาการมันเป็นแผลมีเลือดออกมีการติดเชื้อมีอะไรต่างๆพวกนั้นมันสายไปแล้วครับเพราะฉะนั้นต้องไปพบหมอหลังจากมีกิจกรรมทางเพศนะครับผู้หญิงทุกคนเช็คมะเร็งปากมดลูกเป็นประจำทุกปีครับ
ถ้าแฟนติดเกมเกินไปเลิกเลยดีไหมคะ
ง่ายมากเลยปล้ำมันเลย ระหว่างเรากับเกมให้มันเลือกเอา ผู้ชายที่ติดเกมก็เพราะว่าเกมมันเป็นไงครับมันให้บางสิ่งบางอย่างซึ่งเขาไม่ได้จากเราใช่ไหม ใช่เปล่าเอ้ยผู้ชายมันยักหน้าคือกักคือกักคือกักเลยแต่ไม่จำเป็นจะต้องไปมีเซ็กกับเขาชวนเขาไปดูหนังชวนเขาไปทำอะไรที่เขามีสนุกเขาก็โอเคแต่ถ้าไม่มีอะไรว่างๆไม่รู้จะทำอะไรก็เล่นเกมใช่ไหม ผมว่ายังดีกว่านะ ถ้าไม่เล่นเกมมัวแต่ช่วยตัวเองอยู่มันอาจจะลำบากกว่าเยอะไหม นะครับ เล่นเกมแก้ยากไหมลูกตอบให้ ถ้าแฟนติดเกมตอนนี้ ในอนาคตก็เตรียมตัวลูกมันคงติดเกมด้วยเพราะอยู่ในยีน
ถ้าแฟนขี้หึงขี้บ่นเกินไปจะทำไงคะ
โอ้ดีใจมากเลยเหรอแฟนผู้ชายเนี่ยนะ มาขี้หงุดหงิดและขี้บ่นนะ น้องว่ามันใช่ผู้ชายไหม ฟังอาการมันไม่ตรงกันข้าม ใช่ไหมลูก ปกติใครเป็นคนบ่นอ่ะ เออปกติไอ้ไอ้คำถามนี้มันเป็นผู้ชายฟ้องใช่ป่ะ แต่ถ้าเกิดน้องฟ้องว่าเป็นผู้ชายขี้บ่นขี้หงุดหงิดนะน้องระวังให้ดีเถอะเป็นผู้ชายจริงเปล่าก็ไม่รู้อ่ะ เธอว่าจริงเปล่าผู้ชายปกติบ่นไหม ไม่บ่นหรอกผู้ชายก็อยู่เงียบๆไม่ค่อยพูดอะไรมีแต่ผู้หญิงพูดจุ๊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 เลยใช่ป่ะ เออ ไอ้ไอ้นั่นคือหลักการทั่วๆไปนะแต่จะตอบหนูว่าผู้ชายขี้บ่นได้แค่เป็นเพราะอะไรเป็นเพราะอะไรผมก็ไม่ทราบแต่น้องจะต้องถ้าอยู่กับเขาน้องจะต้องรำคาญไปอีกตลอดชีวิตแน่นอน แต่ถ้ารักกันก็ไม่เป็นไรเนาะรักกันก็ love me love my dog ใช่ไหมจ๊ะรักกันก็ต้องทนได้ วิธีการจะจัดการคนบ่นทำไงรู้ไหมลูก จำไว้เลยก่อนที่มันจะบ่นเราบ่นมันก่อน นะพอมันจะเริ่มบ่น มันต้องหยุดบ่นเองนะ นะก็จำไว้เวลาอะไรเนี่ยนะมันต้องทำสองอย่างหนึ่งก็ฟังไปแล้วก็มีความสุขวิธีการก็คือถ้าแฟนเขาบ่นทำไงรู้ไหมเราก็นึกไปเรื่อยๆนึกเรื่องโน้นเรื่องนี้จะไปฟังมันตอนจบก็ถามว่ามีอะไรไหมจ๊ะ อีกวิธีหนึ่งซึ่งชะงัดมากเลยแฟนบ่นทำไงรู้ไหม ปั้มมันเลยหายบ่นทันที แต่ถ้าเกิดว่าภรรยาขี้บ่นคุณทำยังไงไม่ได้นะผู้ชายจำไว้นะถ้าผู้ชายขี้บ่นผู้หญิงปล้ำซะหายบ่นเลยนะ แต่ถ้าเกิดผู้หญิงขี้บ่นผู้ชายขืนปล้ำโดนตบแน่นอนการันตีได้
จะทำยังไงกับผู้หญิงที่ชอบแย่งแฟนคนอื่นค่ะ
โอ้ เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนมันมีคำถามนี้ คำถามนี้ ที่เขาแย่งแฟนคนอื่นเขาแย่งแล้วสำเร็จไหม
ก็ ไม่สำเร็จค่ะ
ไม่สำเร็จส่วนใหญ่สำเร็จหรือไม่สำเร็จ สำเร็จไม่สำเร็จ
ก็ มันแล้วแต่ครั้งแล้วแต่คน
ก็แน่นที่ส่วนใหญ่มันสำเร็จไม่สำเร็จทีนี้จะทำยังไงก็คือเราเห็นแล้วเราหมั่นไส้ใช่ไหม
สำเร็จ ใช่
ใช่ป่ะเราเห็นแล้วหมั่นไส้ใช่ไหม
ใช่ค่ะ
ตบมาเลย เอาเวลาหมั่นไส้ต้องทำไงกันนะฮะ ฮะอันที่สองทำไงอ่ะ มีสองอย่าง reaction ใช่ไหมปฏิกิริยาเวลาเราเห็นใช่ไหม ถ้าเราไม่ชอบใจเราทำได้สองอย่างหนึ่งเราทำร้ายสิ่งที่เราไม่ชอบใจอันที่สองทำไง ก็เดินหลบไปซักก็หมดเรื่องหมดราวแล้วก็ไม่จะไปเห็นมัน แต่ถ้าเกิดมาแย่งแฟนเราเราทำไงมันคนละเรื่องกันใช่ไหมแล้วถ้าเกิดเขาไปแย่งแฟนคนอื่นเรื่องของเขานั้นไม่ใช่เรื่องของเราใช่ป่ะเออแล้วถ้าเกิดแย่งแฟนเราทำไงดี
ตบค่ะ
ตบเลยเห็นไหมเพราะฉะนั้น หนูก็รู้อยู่แล้วมันมีสองวิธีถ้าแย่งแฟนเราเราจะสู้หรือจะถอยใช่ป่ะอันที่สองถ้าเป็นเรื่องคนอื่นก็มองไปแบบมองละครใช่ไหมจ๊ะ
ค่ะ
โอเคตกลงใช้ได้แล้วเข้าใจ
รักคืออะไร